2 ทุ่มมึงออกจากป่า <laughs> ของแท้ ว่าอยากพาก ทำเล่นไป
ตายเถอะโรบิน
ให้ตายเถอะโรบิน <laughs> เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวถ้าไม่พังมันก็ไม่รู้รถเป็นไร
เดี๋ยวเปล่า เติมน้ำตาลก่อน เอาข้าวเสร็จ
กลับมาลั่นเหรอ
เอาข้าวเสร็จ เอาพรุ่งนี้ไม่ไปเขาบ้านบ่อ เออ พรุ่งนี้ไปบ้านบ่อ
กลับไม่ถึงไม่ต้องชวนนะ กลับไม่ดึกไม่ต้องชวน
เออ เป็นลม
ทริปแรกของเดือน
ฟังไปแล้วฟังไปแล้ว
เต็ม ทริปแรกโอ้แต่แข็งแรงอยู่หมอ
มันเหนียวหมูปิ้งเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวแม่เหี้ย
เหนียว
ทริปแรกทริปแรก
โอ้
ไอ้เศร้าเมื่อยเลยเมื่อยตึงมันเข้าอีกกลัว
ไอ้ที่รถติดยังน้ำจิ้ม อันนี้ไม่งานใหญ่นี่
แล้วไม่มีใครพกเชือกมาด้วยนะ300ไม่ใครจะไปคิด นี่แหละก็ถึงบอกไงไม่พังไม่รู้หรอกว่ามันต้องพังตรงไหนมา
เฮ้ยสไปหมูมิก
ไปใคร
หมูมิก
อ๋อ ไปแล้วเหรอ
เสือยางตุ๋ยเลย ไปวะ
น้ำเหรอ
หาผ้าเหรอ
ไก่ย่างก่อน
เนี่ยหน่อยเดียวถึงบ้านแล้วพี่
ขาว
อ๋อขอบคุณ
ไม่แวะไหนละ บ้านครับบ้านแป๊บปั๊บแป๊บแป๊บกินเลยอาบน้ำนอน
โอ้เป็นล้มตรงไหนวะ กูว่ากูไม่ได้ล้มนะทำไมมันเละจังเลยวะ
ไม่ล้มดึงครับดึงเราครับ รถผมมายางใหม่อะดูรองเท้าผมดิแม่งเฮ้ยไปเละอะไรมาวะ
ผมก็ว่ามันไม่ใช่หน้าฝนนะพี่
อีตะโตกอีตะโตก อีตะโตกมาพักก่อนเร็ว โอ้แก้มยังแข็งแรงอยู่เลยยันรถได้
หิวข้าวจะของไม่เหลือ
ไม่กินข้าวมาบอก
กินมากินเวลาเดียวกินเที่ยงมา
สามวันนี้ รั่ว ได้ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ไม่ได้เปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
ไป
ไปยัง
พี่เอาตังค์ไปกินข้าว20 บาทไหมคะ
ไม่มีตังค์เลยครับพี่
จนเหรอ
โอ้ยไม่ต้องเอาหรอก
นี่ก็ลำบากพอแล้วเนี่ย
จะตายอยู่แล้วเนี่ยพี่
โอ้ย โอ้
ดูดิเมื่อยไม่เมื่อยอะหมวกยังหล่น
หมวกก็บอกว่ากูก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แม่งทิ้งตัวเลยหมวก
นี่เรากินข้าวเหนียวมา ไม่ได้กินดีกว่า กินข้าวเหนียวกับส้มตำมาแล้วแปดโทน
เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ผมไม่ไหวตอนนี้ผมกินอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
หากเลย กินเข้าไปมันจะหากมา
อะไรไม่ได้เลยเรื่องตายไว้คุณเลย
เหนื่อยจัด
กลับไปนี่ร่วงก่อน
เหนื่อยจัด
ตื่นมาไม่กินดูทรงแล้วเนี่ย
กินเข้าไปแล้วมันจะพุ่งออกมา
แต่คลิปนี้
พระเอก
เหี้ยจริง พักแพ้
พระเอกแหละเหี้ยเลย เหี้ยธรรมดานะ
แต่ดีแล้วเราจะได้รู้ว่ารถเราพังอะไรบ้าง หนึ่งเซ็ตโช้คเปลี่ยนแบต
เครื่อง
แล้วครั้งต่อไปเราจะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมตัวก่อนเข้าป่า
ใช่
ให้ตายเถอะ
สายไฟต้องมีสายไฟต้องมีเครื่องต้องมี
ร้านฮาทีโอ้ยจอดไว้บ้านพี่ว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันบอกเขาลบเดี๋ยวผมเข้ามา ซื้อแบตมาใส่ด้วย
รอบต่อไปนะมันจะมีไอ้นี่ไอ้คนขีบ
ร้านนี้ไม่มีเหรอ
นะพี่นะ
แบบร้านนี้ไม่มีเหรอ
เดี๋ยวถ้ามีนี่ซื้อนี่เลยพี่
น่าจะมีอยู่นะ
จะมีเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้เราไปถามเขาก่อน
มัน7 แอมป์ใช่ไหม
เอ้ยถ้ามีก็
กี่ทุ่มแล้วล่ะไอ้มิกมีเวลาเปิดหรือเปล่า
ซื้อเลย อะไร
มันจะเปิดหรือเปล่า
เนี่ย เกียร์
2 ทุ่มแล้ว กูไม่ซื้อเบียร์ไปเลยอ่ะมึงอ่ะ ซื้อเบียร์ไปเลย
เบียร์นั่นแหละพี่เฮ้ยเบียร์ทองทราย
เฮ้ยไอ้ส้มนี้มันไปไหนมาวะ
มันเรียกใครเขา
อยู่บ้านก็พี่ตอนทักมา
มึงออกจากป่าวะพี่
สภาพกูนี่
ผมลง story ไปแล้วทุ่ม 5 นาทียังนอน
ปอนมารับเลยหรือเปล่า
ทำไมยังนอนกิ้งอยู่กับที่
ปอนมารับนี่หน่อยดิน้องมายันรถพี่กลับให้หน่อย
พื้นอยู่เลย
ป่านนี้นะ ในนั้นนะคงจะได้นั่งสุมหัวอยู่ได้พักหนึ่งเมาส์มอยกันโอ้
เอารถตสคมาลากมาหน่อย
เหลือให้ชีวิตจะได้มีความสุข
ไอ้โอบอกแสนดีตอนซ่อมอ่ะบอกมันเอารถมันมาดิ เอารถวีโก้มาขนดิ บอกแสนดีเอาวีโก้ออกมาดิ วีโก้ทหารอ่ะแฮมรี่อ่ะ ฮัมวี่อ่ะ
ผลไม่ได้โอ้ ชาจริง
ที่ตอนนี้ที่แข็งคือขาแล้วตอนเนี้ย
ไก่ไม่แข็งหรอก
ขาเหี้ยเลยขาเผืออ่อนหมดสัตว์
มันไม่ได้อ่อนพี่มันย่อไม่ได้มันเข้าใจเขามาแข็งไหมมันไม่ได้มาแข็งแบบ
ไปไก่ในหรอกวะ
ขาแข็งนี่มันไม่ใช่ว่ามันนะไม่ได้ว่าแข็งแรงนะ มันจากปกติที่ขับแล้วมันจะยืดยืดยืดอันนี้มันเริ่มจะตึงแล้วมันจะแข็งกันนะ แล้วมันสั่งน้ำมาขวดใหญ่ด้วยนะ
แต่ไม่หมดหรอก
ปล่อยไปไงมันแบบ
กินแค่นี้ก็ ได้แล้วพี่นี่ ต้องการกินน้ำ
มันไม่ได้ขอกินน้ำหรอก
ตังอะไรนะเหล้า
ไม่หรอกสะสมนะไม่จำนั้น สะสมยุดสะสมแม่งถือกับซ่าแล้ว
ขอตังค์ ตามผมขอ
หมดแล้วให้ไปเด็ดหมดแล้ว ให้พี่ดอนก็ดอน เจรพงศ์
รอรถรอรถรอรถ เสื้อ นี่เปียกนี่ไม่ใช่น้ำนะเหงื่อ
เออ
นะครับต่อ
อยู่ห้างกระบะ
เอาอะไร
ไม่กล้าทำ แบบ
เพิ่งออกจากป่านี่
มาดิครับรอที่บ้านเลยครับน้อง
ไป
ต้องมาตรวจท้องรถต่ออีก
อ่ะยังยืดขึ้นใจ
เฮ้ยกองสั่งการแล้วกองบอกกูบอกกูตกนรกได้แต่ว่า แต่ไปแบบซอฟพอกูไปพร้อมไปแล้วแม่กูนั่งในรถธรรมดาแล้วกู จะไปทำอะไรได้ กูกลับกูตกนรกแล้ว
น้ำไม่ได้
ตรวจท้องรถมันไม่ได้ใช้นิ้วเยอะขาด ยกแค่นั้น
ยกอะไรใช้นิ้วเหี้ยอะไร
นิ้วเยอะ
แต่ก็ไม่เคยขับรถ
ส่วนมากเขาจะเน้นขึ้นรถลงรถ
อย่างใช้อะไรขึ้นรถ ใช้ขาอย่างเดียวไหมอย่างนี้ไหม มือขัดหลังไหมมึงทำให้กูดูดู
เอามือขัดหลัง
เออลองทำให้กูดู
ไม่ขอจะสูงมัน ไม่ว่าเต็มที่ ไปถึงบ้านแม็กพอดีย่อยมากไปต่อ